สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ninja Channel ซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะมาดูกันนะว่าเกมซากุระนั้นอัปเดตอะไรเพิ่มมานะ เนื่องจากว่าเมื่อวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมานะ ผมก็ได้รับแจ้งเตือนนะครับว่ามีการอัปเดตนะของเกมซากุระเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอัปเดตอะไรบ้าง ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน 1.044.01 แล้วนะครับผมว้าวสุดยอดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะ นี่ ของผู้หญิงเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มมาแค่2ชุดนี้เองนะครับผมนี่มีแค่2ชุด แล้วก็ผู้ชายเนี่ยเราก็จะมีแค่นี่2ชุดเช่นกันนะครับผมอันนี้ก็ชุดเดิมนะ นี่แล้วก็มีการแบบปรับเปลี่ยนสีผิวได้ด้วยนะครับผมนี่เดี๋ยวเราลองดูเนี่ย นี่สีเหลืองก็ได้สีชมพูก็ได้นี่ได้หมดทุกสีเลยก็คือมีการ แบบว่าไงอัปเดตเข้ามาให้เราสามารถเปลี่ยนสีผิวได้นะครับผมนี่ ตัวดำตัวคล้ำนี่โอ้โหได้หมดเลยนะครับผม มาเดี๋ยวเราลองไป เข้าตัวเกมกันดูก่อนนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ รอสักครู่ครับรอสักครู่ เอาละครับผมนี่ก็จะสามารถเปลี่ยนสีผิวได้นะเดี๋ยวเรามาดูกัน ไหนว่านี่ไงนี่สีผิวนะครับผม เอาเป็นสีดำสีม่วงสีอะไรก็ได้เลยนี่ตามใจเราเลย เดี๋ยวเราลองเล่นแบบนี้สี ไข่ดูก่อนนะอ่ะ แล้วก็ ขับรถ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเสียงรถด้วยเหรอ เฮ้ยมีเสียงรถด้วยอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเลยนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ก็ไม่มีอะไรอัปเดตมากนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again ครับผมบ๊ายบาย